โอเค วันนี้นะคะ
ทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับ
การลบจำนวนหลายหลักแบบไม่มีการกระจาย นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปด้วยนะ นักเรียนเอาหนังสือเรียน
หน้าที่เท่าไหร่ครับครู
ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปดูพร้อมกันหน้าที่55เรื่องที่เราจะเรียนอยู่ในหน้านี้ด้วยนะคะ ประกอบกันไปพร้อมๆกัน นักเรียนเปิดไปหน้า55ค่ะ
โอเคครับครูเจอแล้วครับ
เจอกันหมดแล้วนะ
เจอแล้วครับหน้าที่55
โอเค ทีนี้มาดูนะคะ การลบจำนวนหลายหลักที่ไม่มีการกระจายอย่างเช่นโจทย์หน้ากระดานที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้ ครูตั้งโจทย์มานะคะว่า ว่ายังไงคะอ่านพร้อมกัน สมนึก
สมนึกมีเงินฝากธนาคารอยู่ 2,845,497 บาท
แบบแสน 190
สมนึก
ธนาคาร
ฝากจากธนาคารไปให้
ไป
สม
ให้
โอนเงิน
สมศรีจำนวนหนึ่ง
จาก
จำนวนหนึ่ง
มันไปให้ผมสี
สมนึกยัง
สมนึกยังมีเงินเหลือ
อีก
จำนวน
อยู่อีก
นึกยังมีเงิน
1,523,497
อยู่
1,523,497 บาท
บาท
สมนึก
สมนึกโอนเงิน
โอนเงินให้
ให้
บาท
สมศรีกี่บาท
สมศรีกี่บาท
ในโจทย์นี้เราลองมาดูโจทย์นะคะ อันนี้เป็นโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ในข้อนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไรคะ
สมศรี
เขาพูดถึงเรื่องอะไร
มีเงิน
สมนึกมีเงินฝากอยู่ในธนาคารครับ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการฝากเงินของคนชื่อสมนึกใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะ บอกว่าสมนึกมีเงินฝากอยู่ที่อยู่เท่าไหร่2 ล้านเท่าไหร่
2,845,497 บาทครับ
ถูกต้อง
ไม่ทัน
แล้วทีนี้เขาบอกว่าสมนึกก็โอนเงินฝากเนี่ยไปฝาก
คือว่า
ธนาคารไปให้สมศรีจำนวนหนึ่ง นะ แล้วเขาก็บอกว่าสมนึกยังมีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่เขาเห็น1 ล้านเท่าไหร่
1,523,497 บาทครับผม
497 บาท
ทีนี้เขาถามว่าสมนึกเหลือโอนเงินให้สมศรีกี่บาท มันมีคำว่าเหลือปนกันอยู่ในโจทย์นะคะคำว่าเหลือแปลว่าวิธีลบแน่นอนนะคะคำว่าเหลือ แสดงว่าเราจะต้องเอาจำนวนเงินที่เขาตั้งไว้ก็คือ2,800,000 กว่าๆเนี่ยมาลบกับ1,500,000 กว่าๆนี้นะคะ
สิ้นสุด กันเนี่ย
อันนี้คือการอ่านโจทย์ทำความเข้าใจโจทย์นะ ทีนี้มาดู ในกระดานที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะครูมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวลูกคิด มาให้เห็นไหมมันทยอยออกทยอยออกแสดงว่าเป็นจำนวนที่มันลดลง นะคะมันทยอยออก ธาราเทพอย่าเล่นถุงใส่ไม้ครับ ธาราเทพครับอย่าเล่นถุงใส่ไม้เพราะว่าได้ยิน
ไอ้แฮม
เลยว่าธาราเทพกำลังหมุนถุงอยู่ตอนนี้
เอาบออยากได้ของแร่ไอเทมบอนี่แร่ไอเทมนี่
ทีนี้นะคะมาดูจำนวนลูกคิดที่ครูตั้งมาให้นี้ ครูบอกไว้ว่าเอาลูกคิด ในหลักหน่วยออก7ลูก
มีคนมาขโมยตังค์แทน
7ลูกเพราะว่าอะไร เพราะว่ามี7ลบกับ7เอาออกทั้งหมด7ลูกก็จะเหลือ
ของแร่เทม
เท่าไหร่คะ เหลือไหมนี่ เหลือ0ลูก นะคะ ต่อไปเขาบอกว่า
เสียบ
ให้เอาลูกคิดในหลัก10ออก9ลูก ตอนแรกมันมีอยู่9ลูกก็เอาออก9ลูกนะคะเพราะว่ามี
หมดเลยครับผม
9 เอามาลบกับ9ก็จะมีจำนวนที่เป็นเลข0หรือไม่มีนั่นเองนะคะ ต่อไป เขาบอกว่าเอาลูกคิด ในหลักร้อยออก4ลูก หลักร้อยตรงนี้นะเอาไม่มีอะไรเลยแปลว่าอะไรก่อนหน้านี้มันมีอยู่4ลูกนะคะ นี่หลักร้อยมีอยู่4ลูกเอาออกอีก4ลูกก็เป็น0ลูกไม่มีนั่นเองนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าเอาลูกคิดในหลักพันออกอยู่3ลูกทีนี้มีเหลืออยู่2เอาทำไมเหลือ2เพราะว่าตามโจทย์นี้นะคะหลักพัน
ของแรก ห้าลูก
5ส่วน
ได้
ฝั่งหนึ่งมีอยู่3ให้เอาออก3ลูก
ของแรก ไอ้
ก็จะเหลือ2ลูก นะคะเพราะว่า5ลบ3เป็น5ลบ3เหลือเท่าไหร่
สองค่ะ
2นะคะถูกต้องต่อไปนะคะเขาบอกว่าเอาลูกคิดในหลักหมื่นออก2ลูกนี่หลักหมื่น เอาเหลือ2ลูกแสดงว่าก่อนหน้านี้มันจะต้องมีอยู่เท่าไหร่มาดูตามโจทย์ ในหลักหมื่นตรงนี้ตัวตั้งมี4ตัวนี้ฝั่งตัวลบมี2เขาบอกว่าให้ออก2 4ลบ2
สอง
เหลือ
สี่เอ้ยสอง
4หักออก2เหลือเท่าไหร่ลูก
สองก็กลัว
นะคะต่อไปหลักต่อไปเขาบอกว่าเอาลูกคิดในหลักแสนออก5ลูก หลักแสนอยู่ตรงนี้หลักแสนตรงนี้ที่เหลือมีอยู่3เอาทำไมเหลือ3มาดูตามโจทย์ในหลักแสนตรงนี้ตัวตั้งมีเลข8ตัวลบตรงนี้มีเลข5เขาบอกว่าให้ออก5ลูก8หักออก5ก็เหลือ
สาม สามครับ
สามก็ครู
สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเอาลูกคิดในหลักล้านออก1ลูก
สาม
ตรงนี้หลักล้านมีเหลืออยู่1เม็ดอ้าวไปดูว่าทำไมมันเหลือ1เม็ด
ตอนนั้นก็
จากตัวตั้งนะคะมีหลักล้านมีเลข2ส่วนตัวลบตรงนี้เป็นเลข1 2หักออก1ก็ต้องเหลือ นะ
หนึ่งครับผม
ทีนี้ไปดู จำนวนนับลูกคิดที่เหลือเอาเหลือเท่าไหร่คะนี่ นับให้หน่อย1ล้านอะไร
1,322,000 บาทครับผม
พัน
ถูกหรือเปล่าไปดูนะคะนับจำนวนลูกคิดที่เหลือจะได้ ดังนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ 1,322,000 แสดงว่าสมนึกโอนเงินให้สมศรีกี่บาทคะ
1,322,000 บาท
นั่นแหละนะคะ
ตามที่ตอนนี้
ทีนี้มาดูการแสดงวิธีลบ ตามโจทย์เมื่อตะกี้สามารถลบได้ดังนี้เลยนะคะ การลบนะ นักเรียนจะต้องตั้งตัวตั้งกับตัวลบให้มันตรงหลักกันเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นวิธีบวกหรือวิธีลบนั่นแหละนะคะ
เพราะไม่ตรงก็
ต้องตั้งให้ตรงหลักกันอย่าไปบีบให้มันเสมอกัน
เท่ากัน
หรืออย่าไปขยายออกให้มันเกินไปกว่ากันนี่ต้องตั้งให้ตรงกัน เห็นไหมคะ7หักออก7ก็จะเป็น0นะ9หักออก9ก็เป็น0นะคะ4หักออก4ก็เป็น0
0ครับผม
มีอยู่5หักออก3ก็เป็น
สอ
สอง
ง
มีอยู่4หักออก2ก็เป็น
สอ
สอง
ง
มีอยู่8หักออก5ก็เป็น
สาม
สาม
3มีอยู่2หักออก1ก็เป็น
หนึ่ง
หนึ่ง
นะคะคำว่าหักนักเรียนเข้าใจไหมคะครูใช้ภาษาง่ายๆหักกับลบก็เหมือนกันนั่นแหละนะ ทีนี้เห็นไหมเขาบอกไว้นะคะการลบนะทำได้โดยนำจำนวนอยู่ในหลักเดียวกันลบกันนะคะ หลักสิบก็ต้องลบกันในหลักสิบ หลักร้อยก็ต้องลบกันในหลักร้อยนะถ้าทำไม่ตรงหลักกันมันก็จะลบผิด นะคะ โอเค ต่อไปค่ะ
อันนี้แรกกระทรวงเดียวว่ายัง
ลบแบบมี3จำนวนทีนี้ การลบ3จำนวนหมายความว่ามีตัวเลขในวิธีลบนั้น3 ตัว
มีสามตัวครับ
3ตัวนะคะ3ตัวนี้ทำได้อย่างไร
แกบุคคล
ทำได้โดยนักเรียนจะต้องเอาตัวเลขที่มันเยอะตั้งก่อน
เนี่ยอะไร แกบุ
เอาจำนวน
แบบเป็น
ตัวแรกลบด้วยจำนวนที่2ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ลบก่อน
แก
หาผลลัพธ์ก่อน ลบได้เท่าไหร่ค่อยเอาไปลบ กับอีกตัวหนึ่งที่มันเหลือ เรียนพอจะเข้าใจไหมคะ
เลือกบอก
อ่ะอย่างเช่น
เดียวไอ้เดียว
ตัวนี้ นะคะครูตั้งโจทย์มาไว้ว่า700,000นี่เห็นไหม 775,900 กับ 58 ลบด้วย 512,011 นะคะ แล้วก็ลบอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ 32,214 นี่เห็นไหมมีตัวที่1ตัวที่2แล้วก็ตัวที่3ถ้าเป็นวิธีลบแบบนี้นะคะจะทำแบบ วิธีบวกที่ว่าเอา3ตัวรวดมาลบกันเลยนะมันค่อนข้างจะงง วิธีการที่ง่ายสำหรับนักเรียนก็คือเอาจำนวน2ตัวแรก นะคะ2ตัวแรกก็คือจำนวนที่1กับจำนวนที่2เนี่ยมาทำการลบกันซะก่อนนะคะลบกันแล้วได้เท่าไหร่ค่อยเอาไปลบกับจำนวนที่เหลือนั่นก็คือจำนวนที่3หาผลลบของตัว1กับ2แรกก่อน ได้ผลลบอะไรค่อยไปหาผลลบกับอีกจำนวนหนึ่ง อ่ะ ทีนี้มาดู หาคำตอบไปพร้อมกันครูเอาจำนวน 70,000 ไม่ใช่ 775,958 ตั้งแล้วก็ลบด้วยจำนวนที่2นี้นะคะก็คือ 512,200 กับอีก17 11มาลบกัน5หักออกเอาไม่ใช่8หักออก1เหลือ7เหลือ7นะคะ ทีนี้ต่อไป5หักออก1เหลือ
สี่
4นะคะ
สี่ครับ
ต่อไปค่ะหลักร้อยนะทีนี้เมื่อกี้หลักสิบกับหลักหน่วยไปแล้วหลักร้อยมีอยู่9หักออก2เหลือ
เจ็ด
7นะคะต่อไปหลักพันมีอยู่5หักออก2เหลือ
สาม
3นะคะต่อไปนะคะหลักหมื่นมีอยู่7หักออก1ก็เหลือ
หก
6นะคะ ต่อไปหลักสุดท้ายนะคะก็คือหลักแสนมีอยู่7หักออก5ก็เหลือ
สอง
แสดงว่าผลลบของ2ตัวแรกก็จะได้อยู่ที่ 263,747 ได้ผลตามนี้แล้วเอาตัวเลขอีกหนึ่งตัวก็คือตัวที่3มาทำการ หาผล ลบเป็นอันสุดท้าย นะคะ อ่ะทีนี้มาลบไปพร้อมกันซิ7ลบ4มี7หักออก4เหลือเท่าไหร่คะ
สาม
3ถูกต่อไปมีอยู่4หักออก1เหลือ
สามครับ
3นะคะ ต่อไปหลักร้อยนะคะหลักร้อยมีอยู่7หักออก2เหลือ
ห้าครับ
ต่อไปนะคะหลักพันมีอยู่3หักออก2ก็เหลือ
หนึ่ง
1นะคะ ไปหลักหมื่นมีอยู่6หักออก3เหลือ
สาม
3 ตัวเลข 2นี้ไม่มีตัวลบทำยังไงคะนี่
เออ
ดึงลงมา
หนึ่งชักลงมาครับครู
ถูกต้องเลยชักลงไปเลยนะคะ
ชักลงมาจากลาวา
ชักลงไปเลยแสดงว่าผลลบของตัวนี้จะตอบ
ของ แม่
231,500กับอีก 33นี่เห็นไหม
เต็ม แล้ว เออ
นี่นะคะตามที่เขาบอกไว้เลยนำ
กิน
สองจำนวนแรกลบกันก่อนนี่เราได้คำตอบแล้ว
อ่านให้เบิด
ตัวแรกลบได้เท่านี้ ได้ผลลบ
เออ
แล้วนะคะค่อยเอามาลบกับจำนวนที่3เสร็จแล้วเราก็จะเป็นคำตอบที่ต้องตอบ อย่างนี้นะคะ
มี ใหม่มีไม่มา
อันนี้ยังไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าครูก็เชื่อว่ามีนักเรียนบางคนที่อาจจะยังลบไม่ค่อยคล่อง นะมีใครที่ลบยังไม่ค่อยคล่องไหม
ร่องแล้วครับ ผมก็ร่องมากเลย
ในการลบเอาอันนี้ก่อนนะในการลบแบบไม่มีการกระจายนะคะใครยังลบไม่ค่อยคล่อง หรือเปล่า บารเมศเหรอ
ไม่มี
ผม
ใจ
คล่องมากเลยครับผมเก่ง
มีใครที่ยังไม่ค่อยคล่องไหม
ผม ตอนนี้ผมบท
ไม่มีครับครู
ครูมาติวด้วย
เท่าที่ดูไม่มีนะครับ
ว่า
เมื่อวานนี้ครูรู้สึกว่าจะมีนักเรียนหนึ่งคนที่การบวกแบบไม่มีการทดนะมีอยู่คนหนึ่งนะเมื่อวานรู้สึก
ห้อง ไอครับครู
แต่ไม่บอก น่าจะเป็นป .4/2 หรือเปล่า เพราะว่าครูถามเมื่อวานนี้เขาตอบไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรสามารถพัฒนาไปได้
ได้หรือเปล่าครับครู
นะคะโอเคตรงนี้มีใครสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มีครับครู
ต่อไปนะคะครูไปต่อนะ โอเคทีนี้ให้นักเรียนดูในหน้าที่55อันนี้คืองานที่ครูจะให้ทำวันนี้นะคะ
อันนี้ทำแล้วไม่ใช่เหรอครับครู
ยัง
อันนี้วิธีลบนะใครถามนะเมื่อกี้
นิกกี้
อันนั้นวิธีบวกไม่ใช่เหรอ
คุณนิกกี้เหรอ
อันนั้นวิธีบวกนะนิกกี้
อ๋อใช่ใช่ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่
อันนี้วิธีลบค่ะอันนี้วิธีลบโอเคไม่เป็นไร
มันเหมือนกันไง
นักเรียนดูในหน้าที่55นะคะเหมือนกันเลยนะคะกับหน้าจอตรงนี้
แบ่งครึ่งหน้าได้ไหมครับ
ให้นักเรียนนะคะหาผลลบนี่เขาบอกไว้แล้วหาผลลบมาทั้งหมด5ข้อ นะ
แบ่งครึ่งหน้าได้ไหมครับ
มีอยู่ 3 แบ่งได้ค่ะแบ่งได้นี่ไงครูแบ่งให้ดูแล้วทำแบบนี้ได้นะคะ มีอยู่
ครับ
3ข้อนี้ที่เป็นแนวตั้งก็ทำแบบแนวตั้งมา มีอยู่ข้อ4กับข้อ5ที่เป็นแนวนอนก็ทำแบบแนวนอนมาเท่ากับ ทำแนวนอนแบบไหนเขียนโจทย์แนวนอนแล้วก็เท่ากับ แล้วก็เขียนคำตอบของนักเรียนมา
อ๋อ
เออ
เราเอากระดาษมากดพิมพ์
เกลียดที่สุดเลยสังคมเนี่ย
ผมไม่ชอบใครพูดใครบ่นอะไรใครเกลียดวิชาสังคม
คน
เอ้ยจะบ่นทำไมล่ะลูกเอ้ย ถ้านักเรียนบ่นตัวแค่นี้นักเรียนยังบ่นนะ ถ้านักเรียนโตไปมาก โอเค นักเรียนเข้าใจแล้วก็ลงมือทำได้เลยนะคะ5ข้อทั้งหมดนี้ อย่าลืมนะขีดเส้นใต้ ด้วยปากกาสีแดงให้เรียบร้อยนะคะ
เอมี่กับ
ในส่วนของการบ้านตรงนี้นะคะ นักเรียนคนไหนที่จดบันทึกลงไปได้ตอนนี้ก็จดเลยนะ อีกหนึ่งข้อนักเรียนถ้าจะทำต่อก็ได้ นะคะ
ไงยาย
การบ้านเสร็จแล้วค่ะ
โอ้เก่งมากค่ะ อย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะ ทำงานเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยทำงานให้เรียบร้อยด้วย นะคะ
ยิ้มนางถ่ายแล้วบอกไม่คือถ่าย
วันนี้วันที่3เดี๋ยวจะมีการสอบกลางภาคนะคะ เดี๋ยวครูจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าจะสอบในช่วงวันไหนไม่เกินสัปดาห์หน้า นะคะ ให้ครูให้นักเรียนรับทราบไว้ก่อนนะคะ ประมาณสัปดาห์หน้านะคะ สอบกลางภาค มีใครสงสัยอะไรไหมคะ มีใครอยากจะถามอะไรไหม
บริวารกับลูกพิพลมที่แม่อยู่
มีใครไม่เข้าใจส่วนไหนไหมคะ สามารถถามได้นะ
ไม่มีครับ
ฟังกันฟังกัน
พิณพัฒนภูมิถึงไหนแล้วคะ พิญญาพัฒน์กับธนภูมิน่ะ ถึงไหนแล้ว
ถึงการบ้านแล้วครับ
โอเค เข้าใจอยู่ใช่ไหม เข้าใจหรือเปล่าล่ะคะ พิญญาพัฒน์กับธนภูมิน่ะ
ไหม
ใช่ครับ
โอเค ดีมาก
ยุงกัดค่ะท่านฝึกเรียบร้อยแล้ว